ที่ตลาดใบพัดนะคะ ตลาดใบพัดตลาดสดที่ขายของนะคะ ขายของกินของป่าเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยววรดาจะเข้าไปด้านในพาท่านไปดูนะคะ ว่ามีอะไรของกินของซื้อหมูไปทำหมูหวานนะคะ หมูสวยงามมากเลยนะคะ หมูสดๆเลยนะคะ หมูวรดาจะซื้อไปทำหมูหวานนะคะ เอาอ่อนๆเลยนะคะ เป็นหมูสดเลย
ตัวละ180
เอาจักสามซีกเบิ่งดู จักสามตอนสามซีก มันสิได้เท่าใด เออ เออ นี่ อันนี้ อันนี้ก็ได้ สามอันนี้พอจ้ะ อันนี้ไปทำหมูหวานนะคะ
360
จ้ะ มันได้2 โลบ่
2 โล
เดี๋ยวหมูไปทำหมูหวานนะคะ วันนี้ซื้อหมูนะคะ ถั่วมีแต่เม็ดน้อยบ่
จะเม็ดน้อยจ้ะ
บ่ เอาสามอันแต่แบ่งเป็นสองถุง ถั่วอร่อยค่ะ ถั่วเจ้านี้เนื้อแน่นแข็งดี ซื้อไปกินเพิ่มความอ้วน <laughs> แบ่งกันเลย จะเอาไปโอเค เติมให้ด้วยสามถาด50 บาท ขายยังแถมอีกนะคะ คนสวยใจดีด้วยนะคะ ของป่านะคะ มีผักเนาะ อันนี้สตรอเนาะ สตรอเพิ่งมาบ่ยาย อันนี้หวาย หวายภูพานสวยงามนะคะ มีเนื้อด้วย เนื้อโคขุน อันนี้ก็ถั่ว อันนี้ก็แมงนะคะ แมงสดิ้งนะคะ แมงสดิ้ง แมงต่อ แมงสดิ้งนะคะ อันนี้ก็เนื้อโคป่า ผักหวานเอาไปแกง อันนี้เห็ดตาโล่ อันนี้เห็ดตาโล่ หน่อไม้ โอ้ หน่อไม้ไปแกงเลย โอ้ แมงเยอะแท้มื้อนี้ แมงละ โอ้ กอยปะ อันนี้เรามาร้านเพื่อนนะคะ ร้านเพื่อนขายผลไม้นะคะ ขายดีสวยสด แล้วเราก็นี่ได้ซื้อ หมูไปไว้จ้ะ อันนี้ร้านเพื่อนกันขายผลไม้ นี่ก็กล้วย กล้วยอร่อย ซื้ออันนี้บ่ไปให้ร้านจักอัน เอาซื้อก็ได้ ของตัวบ่มัก มักค่ะ กล้วยหอมสวยค่ะ ซื้อบิน50 บาทสวยนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อส้มตำที่ อาจจะกากหมูก็ได้ ซื้อกากหมูถุงนึง อันนี้ เนื้อ อันนี้ไข่ ส้มตำ ข้น กินอร่อย อันนี้เขาเอิ้นอันนั้นเนาะ บ้านเฮาน่ะเนาะ ทูนเนาะ ใบ
ทูนครับ
ทูน ทูน อยู่บ้านเฮาหลายหลาย
เอา
มันบ่ได้เก็บแล้วล่ะมาอยู่ในมือผู้เฒ่าเบิ่งก่อนคนสะอ่อน ทูนกินกับส้มค่ะอาหาร อันนี้ข้าวปุ้นนะคะ มีเยอะแยะเลยนะคะ แล้วมาตลาดนี้เป็น ของป่าของอีสานเยอะนะคะ ทางนู้นก็มีเป็นปลาเผาแต่ไม่ได้ไปไม่ได้ซื้อนะคะ นี่เป็นผักสดๆของอีสานบ้านเฮาเนาะ อันนี้หนังโคหนังควายนะคะ อันนี้นะคะ หนังโคหนังควาย ก็ได้คำว่าพี่
อันมื้อนี้ว่างมื้อนี้เลยเลาะมาเก็บเงินค่าผ้า
เออ เออเออ
อ่า
ผู้ใดไปเก็บให้น่ะเฒ่า
อันนี้บ่ลงไปเองค่ะไปเอาอยู่นา
เออ อันนี้เฒ่าอีสานบ้านเฮาเด้อ น้อยๆนะลาบกิน
ได้กบหน่อยค่ะ
เออ พี่บ่กินกบ พี่บ่ได้กินได้เออ
กินเด้กินดอกแคเด้องามกระดอน
อันนี้กบนาค่ะ เขาเอิ้นภาษาบ้านเรากบนา เออดอกแคก็งามก็ได้ค่อยเฮ็ดกับข้าวนี่ดิซื้ออันนี้ก็ซื้อไปปะไว้ให้เด็กน้อย
ดอกแคนะสวยมาก
เออสวย
ค่ะ
หน่อไม้ไผคะ หน่อไม้โตบ่
ฮะก็ค่ะของเขา
ของเขา นี่หน่อไหลเนาะเออ จากภูพานไปต้มเนาะมันทำบ่มีเวลาต้ม เอาไปแกง หน่อไม้ภูพาน เออ ใบพลูแตงหน่อไม้หน่อไร่เนาะ ต้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็รูปูแดงนะคะ ปูแดงปูภูเขา อันนี้เห็ด อันนี้ แมงแคง แมงแคง
ได้หนังเลย
กิโล <laughs> ค่อยถ่ายให้เขาเบิ่ง
ใช่กิโลกับแมงแคง
เออ กิโลแมงแคงเขาจะไปกลนเอาบ่กิโลนี่ เออ แมงแคง เออ โคตรเนาะแมงแคงกิโลนี่แม่งามงามงามทำบ่ได้เฮ็ดกินแล้วล่ะซุมื้อนี้ มันผู้เดียว โอเคนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านซื้อ